สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับช่องปนัดดาวาไรตี้นะคะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยววัดปากน้ำโจ้โล้นะคะ อยู่ฉะเชิงเทรานะคะ ในโบสถ์ข้างหลังนี้นะคะเขาทำสีทองทั้งโบสถ์เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ไปกราบไหว้สักการะนะคะ นี่ก็คือพระพุทธรูปปางยืนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสีทองเหมือนกันนะคะ รวมทั้งฐานทั้งอะไรนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ
ว่ากฎโกลมพัฒนะครับ
อ๋อค่ะ
ใช่เคยดูพระพุทธเจ้าไหม
ยังค่ะ <laughs> ค่ะ
ไม่เคยใช่ไหม ก็คือหมายความว่าพ่อปู่หมอเชื้อพ่อภูพัฒน์เนี่ยแกเนี่ยเป็น เหมือนพระเขาเรียกว่าโสดาบันนะครับ
อ๋อ
แกแบบรักษา
ก็มีคนมากราบไหว้ขอพรท่านใช่ไหมคะ
ไม่อันนี้ส่วนใหญ่จะเน้นคือถ้าจะขอทองก็สุขภาพอย่างเดียวเป็นหลักนะครับ
อ๋อเกี่ยวกับโชคลาภเหรอคะ
ใช่ อ๋อสุขภาพอะครับสุขภาพ
อ๋อ ค่ะ อันนี้ล่ะคะ เรียกอะไรคะเนี่ยคะ
อันนี้พระเจ้าตากสิน
คือเจ้าพ่อตากสินอะไรเขาเรียกอะไรนะ
พระเจ้าตากอะ
ศา ลเจ้าพ่อตากอ๋อ
อ๋อพระเจ้าใช่พระเจ้าตากสิน
ค่ะ อันนี้ก็คือคนมาไหว้มาแก้บนใช่ไหมคะเนี่ย
มาขอพรครับ ใช่พี่ขอแล้วสมหวังไงเรื่องงานไงขอได้ครับ
โอ้ถ้า อ๋อค่ะ
ผมเลยก็ขอไปแล้ว
อ๋อเหรอคะ อ๋อ เดี๋ยวจะ
<chuckles>
ลองเข้าไปกราบไหว้ดูค่ะ
ใช่ครับมาจากไหนครับเนี่ย
ค่ะครับ มาจากกรุงเทพนะคะ
โอ้ดีดีได้
ค่ะ
มาด้วยกันได้ไหม
เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ
เวลาช่วยเหลือเขียนชื่อให้หน่อยได้ไหมพี่ว่าเอาอะไร เอา
อันนี้หลวงปู่ชีวกนะคะ
พี่ชอบดูดีนะได้มาเข้าไปในกระเป๋า โอ้ผม ไปได้สักการะก็ได้
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปกราบไหว้นะคะ สมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ ศาลาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ คือเขาก็จะมากราบไหว้มาบนบานนะคะ ถ้าสำเร็จแล้วเขาก็จะกลับมา ไหว้นะคะ จะมี ไก่มีม้ามีอะไรเยอะแยะนะคะ แล้วก็มีดาบด้วยนะคะ เวลาเขา มาขอพรแล้วเขาขอได้นะคะ เขาก็จะมา แก้บนกันนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้คือเรามาวันธรรมดานะคะ เราไม่ได้มาวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เพราะว่าคนเยอะนะคะ เราก็เลยเลือกที่จะมา ทำคลิปวันธรรมดาเอานะคะ เราไม่ต้องมาเบียดกับผู้คนเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างในโบสถ์กันนะคะ อันนี้โบสถ์ในโบสถ์นี่นะคะ เขาจะ เป็นสีทองเลยนะคะ ทั้งโบสถ์เลยนะคะ นี่ค่ะ คือเขาจะทาสีทองทั้งโบสถ์เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างในนะคะ อันนี้ฝนก็เริ่มตั้งเขาจะมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ แทบจะสีทองทั้งวัดเลยนะคะ เขาจะทาสีเป็นสีทองหมดเลยนะคะ สวยมาก รู้สึกว่า เรามาวันธรรมดานะคะ วันนี้คือเหมือนเขาจะปิดโบสถ์นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าเข้าไปกราบไหว้ได้ไหมคะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูนะคะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปไหว้พระในโบสถ์กันนะคะ ถ้าใคร แต่งตัวมาวัดนะคะ ไม่สุภาพนะคะ ทางวัดเขาก็จะมี กระโปรงให้เปลี่ยนนะคะ ใส่กระโปรงนะคะ นี่ค่ะ เขามีให้เปลี่ยนนะคะ ทางวัดก่อนที่จะเข้าไปไหว้พระในโบสถ์กันนะคะ เขาก็จะเขียนไว้นะคะ นี่เราก็เข้ามาข้างในกันแล้วนะคะ ข้างในจะสวยงามมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือตู้นะคะหยอดทำบุญนะคะตามศรัทธาที่เราจะทำบุญนะคะ เอาไป ทำบุญไหว้พระประธานนะคะพระบรมสารีริกธาตุนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะหยอดตามตู้นี้นะคะ เข้ามาข้างในนี่เย็นสบายนะคะ แนะนำให้มาวันธรรมดานะคะคนไม่เยอะนะคะ รู้สึกว่าถ้าเราได้มาวัดนะคะเราจะรู้สึกว่า สบายอกสบายใจนะคะรู้สึกว่าแบบ ความรู้สึกเรานะคะเหมือนแบบ มีอะไรทุกข์ในใจเรื่องทุกข์ในใจก็จะเหมือนยกภูเขาออกจากอกนะคะรู้สึกปลงมากเลยนะคะเข้ามาในวัด เดี๋ยวเราจะพาดูรอบๆนะคะสวยมากนะคะงานแบบ งาน ปั้นงานอะไรนะคะสวยมากเลย ทำออกมาได้สวยมากเลยนะคะ เขาก็จะมา ไหว้ วน3รอบกันนะคะในนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้ามา วนดูตามเขานะคะ เข้ามาข้างหลังนี่นะคะก็จะเป็นเหมือนถ้ำเลยนะคะเข้ามาข้างใน เขาก็จะมีพัดลมติดไว้นะคะมีรูปวาด โอ้ยไม่ใช่รูปวาดรูปเหมือนรูปปั้นนะคะ รูปปั้นนะคะ สวยมากค่ะ
รอบสุดท้าย
เขาก็จะมีตู้ตั้งไว้นะคะเสริมบารมีเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะ นี่ค่ะหยอดตามตู้นี้นะคะ ลืมให้ดูด้านหลังนะคะก็ จะเป็นรูป พระถือบาตรนะคะ เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชม เดินรอบๆก่อนนะคะเราค่อยออกไปไหว้นะคะ นี่เราก็ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ เราออกจากโบสถ์แล้วนะคะ เราก็ จะไป เสี่ยงโชคดูนะคะ อันนี้คือฝนก็ตั้งเขาจะมาแล้วนะคะ ก็จะไปเสี่ยงโชคดูนะคะ วัดนี้นะคะจะติดกับแม่น้ำเลยนะคะ แม่น้ำบางปะกงนะคะ อยู่ข้างๆนะคะ เดี๋ยวถ้าฝนไม่ตกยังไง เดี๋ยวเราจะไปถ่าย ลงในคลิปให้ดูนะคะ คนเขาก็เดินทางมาเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะมากราบพระนะคะ ในโบสถ์นี้นะคะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะคะ ตรงลานจอดรถข้างหน้านี้นะคะ ก็จะเต็มนะคะ
เขาบอกลอตเตอรี่
นี่เราก็เดินทางออกมาแล้วนะคะ จากวัดนะคะ ระหว่างเราเดินทางกลับนะคะ ฝนตกหนักมากเลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ฝนตก แทบมองไม่เห็นทางเลย
100 เมตร เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย 300 เมตร ตรงต่อไป ต่อไปวัด
มันตกอย่างแรงเลย อย่างแรงโอ้พี่อย่าไปเหรอ
ไปไป
โอ้ไม่มาไปฝนตกอย่างแรงเลย
มีเรือโบราณเต็มเลยเนี่ยเข้าไปเลย
เรือโบราณตรงนี้เหรอ
เรือแจวอ่ะ
เขาปิดประตูเข้าไม่ได้เนี่ย
เข้าทางโน้น เนี่ยมีเรือโบราณเต็มเลยยาว
โอ้เป็นเรือโบราณเหรอ เข้าทางไหนอ่ะ
ไม่รู้
มันติดกับแม่น้ำเลยน่ะ
เรือแจว เรือ
โหมองแทบไม่เห็นเลย